ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมกลับมาพบ กับผมในเกม ROV อีกครั้งนะครับผมซึ่งในคราวนี้เราจะมา เล่นกันเล่นคนเดียวแล้วนะครับ เพราะว่า เราจะมาลองดูว่าระหว่างที่ผมเล่นคนเดียวโดยที่ไม่ได้มีเพื่อนร่วมปาร์ตี้นั้น จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ สดๆซิงๆเลยนะครับ หลังจาก ที่เคยปล่อยคลิปเอาไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่เป็นการเล่นครั้งที่ 2 หรือ 3 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเป็นการเล่นคนเดียวครั้งแรกนะครับผม ในวันนี้เราจะมาเล่นคนเดียว เรามาจะมีตัวอะไรให้เล่นบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> ตอบไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> เอาละ ใจเต้นตุ่มๆต่อมๆโอเค อัพ skill หนึ่งนะครับ Let's go นี่ต้องไป mid lane เหรอเนี่ย ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนส่วนใหญ่ผมจะไป combo คู่กับเพื่อนตลอดนะครับ ไม่เคยเล่น mid lane สักครั้งนะครับ <laughs> นอกจาก tutorial ที่สอนให้เรา โอ้ยมาถึงก็ยกเราเลยอะ ทำไมรุนแรงอย่างนี้อะ ทำไมรุนแรงอย่างนี้อ่ะ อืออือ อือ อืออือเอา เอาข้างบน first blood แล้วอ่ะ ข้างบนหรือข้างล่างอ่ะ โดน first ด้วยประเด็น อ่ะ สังงั้นนะวิ่งเข้ามาตายนี่ bot หรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือไม่ทราบว่านี่เป็น bot หรือเปล่าครับผมไม่ได้อะไรนะคือแบบ มันไม่มี creep แล้วก็อยู่ๆก็พุ่งมานะครับ <laughs> ก็เลยค่อนข้างแปลกใจนะปล่อย auto เอาไว้หรือเปล่า อุ้ยลืมดู ตีป้อมครับ รู้สึกว่าตอนนี้เป็น 2-2 นะครับ โอ้โหแล้วทางนู้นก็เป็น 3-2 ครับไม่รู้ว่าเลนไหนโดนกดกันแน่นะครับเพราะว่า บวกกันยับยุยี่เลยนะครับ คือบวกกันตลอด เราจะตอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอา ใครจะแรงกว่าใครเอา ลองดูได้นะไอ้หนูอ๋อ ปากเก่งปากดีนะครับเรา <laughs> 2 คิวแบบดื้อๆเลยนะครับ อยากไปแก๊งนะ แต่ว่า หน้าที่ของเรายังต้องฟาร์มต่อนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวทฝั่งนู้นจะเกิด นะครับ ตอนนี้ฝั่งเราเริ่มกลับมาได้เปรียบแล้วนะครับ double kill ทั้งสองคนเลยนะครับ ตอนนี้เรียกว่าสถานการณ์กลับมาค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดของเราไปเรื่อยๆนะครับ มาเข้ามาในป้อมก็ได้มา ถ้าเซียนนักก็เข้ามาในป้อมมานะครับ อะไรของเขาวะเนี่ย คือเขาทำอะไรของเขานะครับ ผมว่าจะเก็บ อีกสักหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ โยกไปช่วย แต่ว่าตอนนี้
Sweeten things up.
คือทั้งบนทั้งล่างเริ่มกลับมาสู้กันได้แล้วอ่ะ ผม ก็ยังไม่โยกดีกว่านะครับ เพราะว่าสถานการณ์เอาไว้ตอนจำเป็นครับขันค่อยโยกไปช่วยแล้วกัน เอาไงเนี่ย เปิดอันติแล้ววิ่งหนีเหรอ อย่าเปิดอันติแล้ววิ่งหนีเซ่ โธ่ เปิดอันติแล้วก็ต้องใจกล้าๆกันหน่อย ตรงกลางนี่ก็มันกันอยู่สองคนนะครับ คือด้วยความที่มันตัวเหมือนกันแล้วอยู่ที่ว่าเวทใครแรงกว่าแล้วจังหวะใครใส่ skill ได้มากกว่าเลยนะครับ โอ้แต่ตีป้อมไม่เข้าเลยจริงๆว่ะเฮ้ย
The forest guides me.
สถานการณ์ทางไหนย่ำแย่บ้างมี มาต่อไหมไอตัวตรงกลางเนี่ย มา อุ้ยกดผิดเลยอะ
Still haven't learned your lesson?
คือกลางตอนนี้ชิลมากเลยนะครับ โคตรจะชิล โอ้ย ลงไปช่วยล่างดีกว่างั้นอยู่กลางไปนะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวไปช่วยล่างก่อน
Sweeten things up with some Crixie dust.
จะไหวไหมไม่รู้นะครับ รู้แค่ว่าตรงกลางมันไม่ค่อยมีอะไรปัญหาอะไรเท่าไหร่ มาถึงตายไปแล้วอะ มีตัวไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีก็กลับครับ เรามาเพื่อแก๊งเพื่อโลมเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่อยู่นานนะครับ เสียเวลา
Still haven't learned your lesson?
An ally has been defeated. Dominating! An enemy has been defeated. Legendary! Onslaught!
อ๋อ รู้สึกว่าเราจะลมทางนู้นบางมากเลยนะครับ หรือว่าเพราะว่า ผมฟาร์มของจากเลนกลางมาได้สักพักแล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ คือเรียกว่าคอมโบเดียวก็หายเลยอะบอม ปรับเดียวครึ่งหลอดนะครับ
Legendary!
โอ้ <laughs> คือแบบแรงมากๆอะแรงแบบแรงเวอร์เลยนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายมันก็เป็นเวทเหมือนกัน มันก็เลยแบบ อ๋อ หลบได้เหรอ
Your team has destroyed a tower.
บึมโอ้ถึกนะเนี่ย ถึกนะเนี่ย ถึกนะเนี่ย แล้วไง แล้วไงอะเรา แล้วไงอะเรา
Legendary!
ทำอะไรได้เนี่ย มาทำไม
Your team has destroyed a tower.
แล้วตัวเวทเลนกลางก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Sweeten things up with some crazy dust.
บอมคอมโบเดียวเท่านั้นนะครับ
Take it down.
อ๋อ ตอด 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 แต่ว่าเป็นตัวที่
Your
ถึกอยู่นะ ไอต
destroyed a tower.
ัวใส่หมวกไอตัวหนวดนะครับ ถึกอยู่นะ แต่เดี๋ยวไปแก๊งบนดีกว่า นะครับ เพราะว่าเหมือนข้างบนจะเป็นแวน
No bleeding on my flowers.
Legendary!
มาแล้วก็ไปครับ โฉบมาแค่นี้นะครับ ชีวิตมาแค่นี้เลยจริงๆ โฉบมาโฉบกลับครับ คือแบบอะไรเนี่ย ทางนู้นทำอะไรกันครับ คือตอนเล่นกับเพื่อนรู้สึกว่าอีกฝ่ายยังค่อนข้างเก่งกว่านี้นะสำหรับที่เคยเล่นกับเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเพื่อนมันเวลเยอะกว่าหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ข้างล่างใช่ไหมโอเคได้ เดี๋ยวไปช่วยแป๊บหนึ่ง
Sweeten things up with some Krixi dust.
คือตอนเล่นเป็นตี้ตอนนั้นรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากมากๆเลยนะ
An enemy has been defeated. Legendary.
ทีเดียวหาย คือแบบทีเดียวหายจริงๆอ่ะ คือโอ้ นี่ไล่คิวเรียงคนเรียงตัวเลยนะเนี่ย โอ้ถึกขึ้นนะเนี่ย คอมโบเดียวไม่ตายก็ต้องเปิดอันติกันไปนะครับ ไปไหนพ่อหนุ่มน้อย พ่อหนุ่มน้อย พ่อหนุ่มน้อยไปไหน ก็ไม่หนุ่มน้อยแล้วอะมันมีหนวดมีเคราแล้วอะ <laughs> น่าจะเรียกว่าไอ้หนุ่ม ตะแก่แล้วนะปึ้มอ่ะเข้ามาตายซะงั้นอ่ะ วิ่งมาทำไมเนี่ย
Still haven't learned your lesson?
อะไรของคุณ วิ่งมาตายกันซะงั้นเลย นี่คือแบบยังไม่ได้ใช้ ability เสริมหรือว่าสกิลเสริมอะไรเลยนะครับเนี่ย อัดพลังเวทเข้าไปเรื่อยๆ เยอะเลยตอนนี้ คืออีกฝ่ายกันเวทผมสู้ทนเวทผมไม่ไหวนะ เคียมีทางซ้าย สกิลแม่งออกซ้ายเฉยเลย
An ally
มาดิ ยืนมันตรงนี้แหละ
Legendary!
ว้า แย่จังเลย แย่จังเลย แย่จังเกือบตายเลย
Ultimate!
โหเกือบตายเนี่ย เจอ แวนนะครับ สตันเข้าไปทีใกล้ๆป้อมเกือบไปไม่รอดทีเดียว ทีนี้ทำใหม่ครับ ยกวางแอนติตูมเรียบร้อยครับ เมื่อกี้อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
Your team has destroyed
ไปไหนแล้วเนี่ย คือ double kill กลับบ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวกลับไปพักฟื้นที่ บ่อสักแป๊บนะครับ พักช่วงเวลาให้เขาหายใจหายคอกันบ้าง <laughs> คือแบบ อะไรก็ไม่ <laughs> คือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิป ของผมแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ทำไมตานี้มันง่ายแบบง่ายมากๆเลยครับ แบบ กดยับเลยครับ ตัว เวทผม คือตัวนี้มันเป็นตัวที่เวทแรงเจาะเกาะเวทแรงนะครับ แต่ผมก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเข้ามาตายดื้อๆจนให้ผมเก็บเวลได้ง่ายอะไรขนาดนี้นะครับ
Legendary.
นี่คือ บินดื้อๆทำอะไรดื้อๆแบบ triple kill แล้วนะครับ
Haven't learned your lesson?
นี่คือผมมาเล่นกับบอทหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ผมออกของอะไรมาคือผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะมันออกตามเกมแนะนำเลยอ่ะเดี๋ยวขออ่านหน่อยนะ
Team has destroyed a tower.
อ๋อ skill พิเศษอมตะ
Shut down.
นะครับ แต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ หรือใช้ skill ได้นั่นเอง
An ally has been defeated.
อ๋อ ไอแช่แข็งตัวเองตอนนั้นแน่เลย นะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่ตายแฮะ แย่จังแย่จัง แย่จังเลย โอ้โหแย่จังเลย แย่จังเลยเอาไงดี โอ้โหนี่ปลิวเป็นกระดาษกันเลยนะเนี่ย โอ้ยอเอาเวนไปไหนไปไหนเพื่อนกลับมาคุยกันก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ปึ้งบับบับบับ โอ้โอ้ต้องให้เราใช้อันติเลยเนี่ย ถือว่าถึกไม่เบานะเอ้ยถือว่ากันเวทเยอะไม่เบานะ โอ้นี่ผมไล่คิวเรื่อยเปื่อยมากเลยนะเนี่ย26 คิวกับตาย0นะครับ แล้วก็ assist ไป1นั่นเองนะครับ ไหนวะ ฮีโร่อยู่ไหน ฮีโร่อยู่ไหนมา แล้วไง แล้วไง คือแล้วไงเนี่ย
An ally has been defeated.
คือ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องเริ่มแก๊งปิด
An ally has been defeated.
เกมแล้ว นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวท้ายเกมตัวฝั่งเราจะสู้ไม่ได้เอานะ แล้วเดี๋ยวจะแพ้เอาเพราะว่าเกมนี้มันตัดสินกันที่ป้อมนะครับ ป้อมในแตกนั่นเองนะ
Legendary!
คือคิวเยอะแค่ไหนถ้าเราตีบ้านไม่ได้ก็อาจจะแพ้ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเกมยืดเยื้ออีกฝ่ายอาจจะเกิดได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะไล่วิ่งเข้าไปทุบบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ตืดตืดตืด
Your tower has been destroyed.
อ๋อมาไหนอยู่ไหน โอเค
Legendary! An enemy has been defeated.
ว้าแย่จัง
Double kill!
แย่จังแย่จังเลย ทำอะไรเนี่ย อ๋อเพื่อนได้ว่ะ เพื่อนได้เอชเฉยเลยนะครับ <laughs> โอเค ตีบ้านดีกว่าเราไม่ยุ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายเกมเราจะสู้ไม่ได้นะครับ เราเป็นเวทนะส่วนใหญ่จะเป็นนุกเกอร์แบบกดต้นเกม เพราะนั้น ท้ายเกมเราสู้พวกแครี่ไม่ได้แน่นอนนะครับ โอ้ยแย่เกือบ โอเค จบไปแล้วหนึ่งนัดกับการเล่นคนเดียวนั่นเองนะ <laughs> คือแบบไล่แก๊งยับเยินมากเลยเอ้ยไม่ได้ไล่แก๊งนี่ไล่คิวเลยครับ เราไม่ได้แทบไม่ได้แก๊งเลยอะ คือก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะ ครับ
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
ความเสียหาย ได้รับความเสียหาย 9% นะครับ การเงิน 14,000 นะ โอเค MVP นะครับ โอเค โอ้ <laughs> โอ้แล้ว stat เวทฝั่งนู้นนะครับ ตาย10 <laughs> แล้วก็ คือแบบ ไม่น่าเป็นครั้งแรกที่เล่นคนเดียวด้วย mage นะครับ เพราะว่า ทุกทีผมไม่ค่อยชอบเล่นคนเดียวเท่าไหร่ส่วนมากชอบเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับ ยกเว้นพวกเกมเล่นคนเดียวพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงก็คลิปสั้นวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ